สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะ อี พี นี้นะป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆทำ F สอง ชาอู่หลงหมักแอปเปิลขิงสดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชาอู่หลงมาแช่ก่อนนะ ชาอู่หลงเขาจะมาเป็นซองแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้แค่หนึ่งซอง เพราะว่าวันนี้เราจะหมักแค่ขวดเดียวนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นถุงชาแบบนี้นะ ก็ใส่เข้าไปในกากองชาแบบนี้นะคะ ใครสนใจกากองชาก็ทักป้าหมูได้นะ ป้าหมูมีจำหน่ายแบ่งปันนะคะ ถ้าใครไม่มีกาใช้ก็ ให้เทใส่ในแก้วแทนนะคะ เราก็เติมน้ำร้อนลงไปเลยนะ เราจะแช่ชาในน้ำร้อนแบบนี้ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนอื่นก่อนนะคะ นี่นะเพื่อนๆก็เตรียมขวดนะคะ ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนนะ วันนี้เราจะหมัก ผลไม้ด้วยแอปเปิลกับขิงสดนะคะ แอปเปิลก็ล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นไว้นะ นี่นะคะป้าหมูก็หั่นเตรียมเอาไว้ ล้างทำความสะอาด นะคะ แช่น้ำเกลือสัก เล็กน้อยนะคะ ก็คือปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำเกลือนะคะป้าหมูใช้วิธีล้างน้ำเกลือ เพราะว่าจะทำให้แอปเปิลเราผิวไม่คล้ำนะคะ แล้วก็ขิงนะ ก็หั่นซอยเอาไว้แบบนี้เลยนะ วันนี้ใช้ขิงสดนะคะ เราแช่ชาครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองน้ำชาลงโหลนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำชาเราอุณหภูมิสูงนะ ป้าหมูจะเติมน้ำเย็นลงไปเพื่อลดอุณหภูมิชานะคะ น้ำเย็นที่เราแช่ดื่มนี่แหละค่ะ เทลงไปได้เลยนะ กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำชาก็พร้อมใช้งานแล้วนะ สีสวยงามนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูใช้ชาอูหลงนะวันนี้ การกรองชาลงขวดนะคะเพื่อนๆ จะต้องใช้ถุงกรองชาแบบนี้นะ เพื่อไม่ให้ น้ำชามีกากชานะคะ เราจะเทลงขวดไปเลยนะ วันนี้นะคะเราใช้น้ำชาประมาณ หกร้อย มิลลิลิตร นะ ป้าหมูจะเติมน้ำตาลนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้เลยนะ น้ำตาลทรายแดงเขาเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ ป้าหมูจะเติมวันนี้สองช้อนโต๊ะนะ เป็นการให้ความหวานนะคะ สองช้อนโต๊ะนี่คือพอดีนะคะเพื่อนๆ เติมลงไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องต้มให้เสียเวลา วันนี้ป้าหมูเติม เอฟ หนึ่ง นะคะ เอฟ หนึ่ง คือน้ำตั้งต้นที่ได้มาจากการหมักคอมบูชานะคะ ดูนะคะ แข็งแรงมาก มี scopy รอยอยู่ในขวดนะคะ เห็นไหม วันนี้ป้าหมูจะใช้สองเป๊กนะคะ นี่นะคะ แก้วเป๊กแบบนี้เทลงไปสองเป๊กเลย นี่นะ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ สองเป๊กนะ วันนี้เราใช้เนื้อแอปเปิลแล้วก็เนื้อขิงนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะ ใส่ได้ตามชอบนะคะเพื่อนๆ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้ตามชอบแต่ไม่ให้แน่นขวดจนเกินไปนะ นี่นะคะ เราก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ชาอูหลงหมักแอปเปิ้ลขิงสดนะคะ วันนี้เราให้ความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีนะคะ ใช้ เอฟ หนึ่ง สองเป๊กนะ ป้าหมูจะปิดฝาไว้ เราจะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ สาม วันนะ ป้าหมูจะมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะคะว่า คอมบูชา เอฟ สอง ชาอูหลงหมักแอปเปิ้ลขิงสด จะมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหนนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตชาอูหลงหมักแอปเปิลขิงสดนะคะ ป้าหมูก็หมักมาได้สามคืนแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดชิมนะคะว่าจะมีรสชาติหอมหวานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวป้าหมูลองเปิดกันนะ ก็จะมี ปฏิกิริยานะคะ มีแก๊สมีฟองขึ้นแบบนี้นะ เห็นไหม แต่ว่าไม่ต้องให้ฟู่ฟ้ามากนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือ เด็กก็ดื่มได้นะคะ ผู้ใหญ่คนแก่ก็ดื่มได้นะ นี่นะคะ น่าดื่มไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมก่อนนะ เพื่อนๆที่ชอบรสชาติแบบนุ่มๆนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ สูตรชาอูหลงหมักแอปเปิลขิงสดนะคะ เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะว่า ไม่แบบซ่าแสบคอนะคะ อันนี้คือแบบรสนุ่มมากนะ ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะ คือแอปเปิลเขาก็จะแบบมีความหวานละมุนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราใส่ขิงสดลงไปนะคะ คือเขาเพิ่ม มันไม่ได้โดดนะคะ กลิ่นกลิ่นขิงไม่ได้โดดเลยนะ พอผสานกับแอปเปิลนะคะ คือหอมละมุนลงตัวนะคะเพื่อนๆ บวกกับชาอูหลงนะคะ ชาอูหลงจะเป็นชาที่รสละมุนอยู่แล้วนะคะ ไม่ไม่แบบ ไม่แบบมีรสที่โดดมากนะคะ พอเอามาหมัก รวมกันนะคะ สูตรนี้ถือว่าลงตัวนะคะเพื่อนๆ รสชาติจะนุ่มมากเลยนะ เด็กดื่มได้นะคะ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ดื่มได้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบรสแบบนุ่มๆนะ ไม่แบบ ฟู่ฟ้าบาดคอนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ป้าหมูจะแนะนำนะ อี พี คอมบูชา F2 ชาอูหลงหมักแอปเปิลขิงสดนะ ป้าหมูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งต่อไปนะคะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ชาวลาว ชาวไทย ชาวเมียนมา ชาวกัมพูชานะคะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ